สวัสดีครับ ก่อนอื่นรบกวนนะครับ คนที่ดูอยู่นี้ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ของเราหรือเพจขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูป หรือถ้าด่วนก็อยากสอบถามข้อมูลอะไรก็โทรเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง ห้า เก้า เก้า สี่ สอง อ่ะ เราสวัสดีพ่อเนี๊ยวอีกครั้ง วันนี้พิเศษได้สัมผัสดาบอายุ สี่ร้อย ปี นี่ สุดยอดมาก
อันนี้ดาบครู
ดาบครู
อ่า
นะครับ ดาบของครู
สี่ร้อยปีอันนี้หัวปลาหลด
อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
หัวปลาหลดหัวปลาไหลนั่นแหละ
ครับ
อ่า
นี่นะครับ
อ่าอันนี้ก็ ลงจากสนามรบมาแล้ว
ครับ
อ่าเนี่ย
นี่ครับ ของหัวหมูทะลวงฟันแน่นอน
แน่นอนก็ลองสังเกตดูว่าคนโบราณเนี่ยเขาไหวพริบเขาดีขนาดไหน สันมีรอยนิดหน่อยแต่คมไม่มีบิน
เนี่ย ครับ
ฟันมาก็พลิกเอาหลังมือพลิกเอาสังหลังสันรับ
ปุ๊บ ปุ๊บ เนี่ยนะพลิก
อ่าอ่าอ่ามือเขาแน่มาก
ต้องไวมากนะ
ไวมาก
คือประสาทไวมากเฮ้ย
อ่า
ฟันมา ปุ๊บ แล้วก็ฟันโต้ตอบกลับ
อ่า อ่า
รับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรแบบ อื้อหือ
อ่า
โอ
สันปัดอ้อกสันปัดออกปุ๊บก็มีดพุ่งตรงไปเลย
อ่ะ เนี่ยเนี่ยครับ
อ่า
แล้ววิธีการเก็บคือต้อง
อ่า
รูดเอาสันเนี่ย
เอาเอาสันนอนตามเข้าไป
ประชิด นอนตามเข้าไปนะครับ
อ่านี่แหละ
อ่า คือการไม่ให้คมมันเสียนะครับ
อืม
สุดยอดมาก ดาบครู
อยากรู้ก็ดูเส้นหวายมันต้องขยายหวายมันดีๆ
ครับ ต้องใช้แว่นขยายส่องอ่ะ
เป็นเขาถักอ่า
ดูดู
เขาถักจนเป็นเม็ดงาเลยแต่เดี๋ยวนี้โอ้โห หยาบ
ละเอียด
อ่าอันนี้ละเอียดยิบเลย
ละเอียดนี่นี่ให้ดูใกล้ๆ ให้ดูใกล้ๆ
อ่า
ละเอียดยิบมาก งานสมัยก่อน สี่ร้อย ปี ไม่มีอีกแล้วนะครับ
อืม
อ่า หรืออาจจะมีที่อื่นนั่นแหละ แต่ที่นี่เป็นดาบของครูสืบทอดกันมา
ไม่มีละ
ครับ
ดาบรุ่นใหม่ไม่มีละเอียดขนาดนี้ไม่มีละ
อ่า
เนี่ยเห็นไหมเขาถักอ่ะ
นี่แหละครับ
แล้วเขาไม่ใช่ถักอย่างเดียวนี้อันนี้เขาถักเมื่อสมัยก่อนโบราณใช่ไหม
อ่ะ ครับ
เขาบิดเอาผิวลอยออกมาหมดอันเดี๋ยวนี้มันไม่ได้บิดนี่ขาวๆมันมันขาวๆนี่มันมั่วไปหมด
อืม
มันมันไม่ได้ตั้งใจอ่า
อ๋อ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  ไล่ ไล่เส้นทุกเส้น
เออของเขานี่เขาสอยมาปั๊บนี่เขาต้องบิดเอาผิวลอยผิวลอย
นี่ครับ นี่ครับ ความแตก
ไม่มีขนเลยเนียนเลย
แตกต่างงานเนี้ยบงานละเอียดเนี่ยฮะ มัน มันถึงมีมูลค่า
อ่า
มันถึงแบบ น่าที่จะ
เออ อันนี้ถ้าจะเอามันก็มีนะช่างที่จะทำไหวอย่างนี้นะ
เก็บรักษา แต่ต้องรอหน่อย
เอ่อก็ใช้เวลาหน่อยแต่ราคาสูงนะเฉพาะถักอย่างเดียวนี่ไม่ต่ำกว่าห้าพันนะ
ครับ ครับ นี่ครับ สิบเก้า นิ้ว สำหรับ สายทะลวงฟัน หัวหมูทะลวงฟันที่เขาเรียกนั่นแหละครับ
เออนั่นแหละ
คล่องตัวคล่องแคล่วว่องไว แข็งแกร่ง รวดเร็ว นี่ และ ยี่สิบสี่ นิ้ว สำหรับ หน่วย จตุรงคบาท องครักษ์ปกป้องสี่เท้าของช้างนะครับ ที่มาที่ไปประวัติ เราสามารถสืบค้นกันได้จริงๆนะครับ แล้วก็สุดท้าย อันนี้คือสำหรับนักรบบนหลังม้า ม้าม้าเร็วคล่องตัวครับผม อ่ะ นี่ครับวันนี้ เราก็มีข้อมูลดีๆมาแชร์ กันเพียงเท่านี้ก็แล้วก็วันนี้ได้สัมผัส ดาบอายุสี่ร้อยปีของอาจารย์ อ่ะขอบคุณมากครับแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ช่องของเรานะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกด subscribe กดติดตามสนใจก็ ทักข้อความมาหาได้หรือโทรมาได้เลยหาเรา ศูนย์ แปด หก สี่ สอง ห้า เก้า เก้า สี่ สอง วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ